คลิปนี้นะครับจะพาดูรถในคอลเลกชันของเฮียหมูอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลย ใครเกิดทันบ้าง ใครเคยเห็นบ้างรถหน้าตาอย่างนี้ เขาเรียกว่ารุ่นอะไร แบบไหนยี่ห้ออะไรนะตามตามเฮียหมูนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักมันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Land Cruiser วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ อันนี้คือ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ หลังจาก แปดสิบ ก็จะไปเป็น วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย วี เอ็กซ์ สองร้อย วี เอ็กซ์ สามร้อย ตามรุ่นไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ คือ วี เอ็กซ์ แปดสิบ คานแข็งตัวสุดท้ายนะครับ พอไปเป็น วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก็จะไปเป็นปีกนกแล้ว เริ่มที่จะไม่ใช่รถที่เป็นคานแล้ว ที่เราเห็นรถออฟโรดส่วนใหญ่ที่สูงสูงไม่ว่าจะเป็น Tiger เป็น Toyota Mighty ที่ยกสูงสูงส่วนมากก็จะเอาคานของไอ้เจ้านี่แหละไปวางนะครับ คานเป็นยังไงเริ่มต้นเลยนะครับ มาดูนี่เลยนะครับ คานก็คือจะนี่คือคานหน้า ปกติถ้าเป็นปีกนกมันก็จะไม่มีคานแบบนี้นะครับ ก็มันก็จะมีเพลาท้ายสองอัน คืออันหน้าอันนึงกับอันหลังหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเครื่องดีเซล ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับ เป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยจะแยกไปก็จะเป็นเครื่องเบนซินกับดีเซล ดีเซลเนี่ยจะมีสองตัวก็คือ สิบสอง วาล์วกับ ยี่สิบสี่ วาล์ว แต่รถที่เล่นจริงๆแล้วสมควรเก็บมากที่สุดก็คือนี่แหละครับ เจ้าดีเซล ยี่สิบสี่ วาล์วเจ้าคันนี้นะครับ มาดูรอบคัน คันนี้ผมจัดการตกแต่งก็คือยก ขึ้น สี่ นิ้ว อันนี้คือยก สี่ นะนี่ยก สี่ กันชนหน้าเป็นของ เอ อาร์ บี ไซส์เรียว ไซส์เรียวตัวนี้เรียกว่าไซส์เรียวนะครับ เป็นของ เอ อาร์ บี เช่นกัน แล้วก็ snorkel เป็นของ Zafira นะครับนี่นะครับ snorkel นะฮะ ก็ล้อ ล้อยางยก สี่ นะครับ ล้อขอบ สิบหก ตัวนี้ผมใช้เป็นมิกกี้นะครับ เป็นตัวมิกกี้ทอมสันเราเรียกว่าตัว beadbox beadbox ก็จะมีน็อตแบบนี้นะครับ มันจะเป็นชิ้นตัวนี้จะถอดได้นะครับ เป็น beadbox แล้วก็ยาง คันนี้ผมเลือกใช้เป็นโยโกฮาม่านะครับ รุ่น จี ศูนย์ ศูนย์ สาม เบอร์ยางอยู่ที่ สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ปกติก็จะใช้เป็น บี เอฟ Goodrich ทุกคันนะครับ แต่ว่าก็ อันนี้ดอกมันโหดดี อยากลองว่าไอ้เจ้าตัวโยโก แต่ว่าตั้งแต่ทำมาก็ยังไม่เคยเอาไปลุยเลย เพราะว่าเสียดายรถนะครับ กลัวมันเลอะนะฮะ มาดูรอบคันก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ยกสี่ แล้วก็ยางอะไหล่หลัง ก็ใส่เป็นขอบ สิบเจ็ด เป็นของมิกกี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น สิบเจ็ด เอามาห้อยไว้เฉยๆ ก็ไม่อยากใช้มัน เพราะว่าถ้าใช้ก็คือต้องนี่แหละครับ ยางรั่วถึงจะได้ใช้นะครับ ตัวหูลากหลังนะครับ ก็มีติดเข้าไป แล้วก็นี่เลยแผ่นตัวนี้ แผ่นสเตนเลสตัวนี้เป็นของจาออสนะครับ ที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เป็นตัวนี้ด้านหลังนะครับ ช่วงล่างโช้ค โช้คผมใช้เป็นของตัว โอแมน อีมูน นะครับ แล้วก็สปริง สปริงผมจำไม่ได้ว่าใช้เป็นของ Iron Man นะสปริง Iron Man แล้วก็ โช้คผมใช้เป็นตัว Old Man นะครับกระบอกเหลืองนะฮะตัวนี้นะฮะรอบคันก็จะมี awning นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็ กางออกมาเป็นร่มได้นะครับแล้วก็เต็นท์เต็นท์ผมใช้ของ ที เจ เอ็ม นะครับเต็นท์ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์รุ่นใหม่ที่เปิดแล้วก็เปิดปึ๊บขึ้นมาได้เลยมาดูห้องเครื่องกันมาดูหน้าตาเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับที่เป็นยี่สิบสี่วาล์วว่าเป็นอย่างไรนะครับอ้อทริคเล็กๆอีกอันหนึ่ง กระจกบานนี้ นะครับ ถ้าเป็นดีเซลจะเป็นกระจกบานตายแบบนี้สังเกตง่ายๆเลยนะเพื่อนๆเป็นดีเซลจะเป็นกระจกบานตายอย่างนี้ถ้าเป็นเครื่องเบนซินมันจะมีแบ่งครึ่งแล้วมันสามารถเลื่อนได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้แต่ถ้าเป็นดีเซลดีเซลแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้แต่แอบกระซิบนะครับคันนี้ มันเป็นรถเบนซินแต่ ผมมาเปลี่ยนเป็นเครื่องดีเซลเพราะฉะนั้นออปชั่นข้างในก็จะเป็นเบนซินทั้งหมดเดี๋ยวค่อยมาดูข้างในไปดูห้องเครื่องก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะก็ดีเซลแท้ๆราคาตอนนี้ก็ถ้ารถสวยๆราคาทะลุล้านแน่นอนนะครับถ้าเป็นดีเซลยี่สิบสี่วาล์วมาดูห้องเครื่องคันนี้ นี่นะครับ ห้องเครื่องของเจ้าคันนี้ก็คือตัวยี่สิบสี่วาล์วแท้นะครับตัวนี้เป็นดีเซลยี่สิบสี่วาล์วแท้ๆเลยนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะห้องเครื่องคันนี้ก็ผมก็เก็บรายละเอียดมาพอสมควรนะครับแผ่นกันความร้อนก็เปลี่ยนใหม่นะครับแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะมีสองลูกซ้ายกับลูกขวานะครับแล้วก็ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนี่คือเครื่องเดิมๆผมทำปั๊ม มีทำปั๊มกับเปลี่ยนเฟืองท้ายด้วยนะครับคันนี้วิ่งดีมากนะครับความเร็วตีนปลายร้อยห้าหกสิบนี่สบายๆในล้อใหญ่แบบนี้นะครับเพราะว่าดีเซลสามารถที่จะไปแต่งปั๊มได้นะครับทำปั๊มให้มันให้มันจุดจ้าดขึ้นนะครับก็นี่เลยแล้วสปอตไลท์ก็ใช้ของเพียนะครับตัวนี้เป็นคู่หน้าของเพียจริงๆมันก็ไม่ค่อยตรงยุคเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็เอาละอยากแอบที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรอยากอยากอยาก ที่จะเป็นรุ่นใหม่สักนิดนึงนะครับมาดูภายในกันนะครับตากล้องไปฝั่งนู้นก็ได้มาขึ้นรถดูภายในกันนะครับว่าออปชั่นของเจ้าตัวเนี้ยที่บอกว่า เป็นตัว เอ่อเบนซิน ออปชั่นเบนซินตัวนี้มี diff lock ด้วยนะแปดสิบ ก็จะมีทั้งตัวที่มี diff lock แล้วก็ไม่มี diff lock นะคันเก่าผมมีคันหนึ่งเครื่องเบนซินไม่มี diff lock นะครับ เกียร์ four นี่นะครับเกียร์ four เป็นอย่างนี้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วออปชั่นของตัว เบนซินนะครับคันนี้ก็คือออปชั่นมันจะมีตู้เย็นอันนี้คือตู้เย็นใช้งานได้จริงนะครับทุกเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเลยนะครับเดินทางไกลนี่น้ำเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับภายในคันนี้ผมให้สภาพประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยรถคันนี้ภายในสวยมากนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าหนังเดิมโรงงานคันนี้สวยเลยสวยนะครับก็ประมาณอย่างนี้นะครับคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กดูดิครับคอนโซลสวยใสไร้ติติแล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้ของการเดินทางทุกทีนะครับก็คือวอนะครับวอวอตัวนี้ที่จะต้องมีอันนี้คือที่เก็บวออ้าวแล้วมันเก็บยังไงล่ะทีนี้ อ่ามันจริงๆมันจะต้องเสียบอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับนะครับที่เก็บวอลนะก็นี่แหละครับ ออฟโรด ที่เขาเรียกว่า King Offroad อ๋อลืมบอกไปตัวนี้มีสลูปด้วยนะครับสลูปใช้งานได้นะสลูปใช้งานได้จริงนะข้างหลังกว้างขวางรถก็จะคันใหญ่ประมาณสักเหมือนรถถังนะครับเพื่อนๆไปไหนก็จะเต็มถนนขับในเมืองนี่โคตรลำบากบอกได้เลยนะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่มากนะครับรถตะแกตระกูล Land Cruiser เนี่ยเขาจะเป็นรถที่คันค่อนข้างใหญ่ก็น้องๆหกล้อเลยนะครับใหญ่มากแล้วก็กว้างแต่ว่าพอเขาอยู่ในทางขึ้นเขาลงห้วยทางทุรกันดารนี่ต้องบอกเลยมันเป็นพระเอกเนี่ยตัวนี้เป็น winch เดิมนะครับ winch เดิมที่ติดมากับรถนะครับยังเป็น winch เดิมแต่ส่วนมากผมก็ว่าจะเปลี่ยนนะจะไปใส่เป็นของ เอ อาร์ บี อยู่แต่ก็เออไม่ใช่นะเป็น winch ของวอนนะครับจะไปใส่วอนแต่ก็ยังยังไม่ได้ใส่เพราะจริงๆแล้วคันนี้ก็ไม่ได้ไปลุย winch ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ restore ใหม่ก็คือไฟตาก็พยายามหาของเก่าที่แบบสภาพดีมากนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับไฟไฟเลี้ยวไฟมุมพวกนี้ก็ใหม่หมดนะครับกระจังหน้าโคตรแพงแพงมากนะครับก็ผมซื้อเบิกใหม่เลยนะครับกระจังหน้าผมเบิกใหม่มาใส่อันนี้เฉพาะอันนี้อันเกือบหมื่นนะครับกระจังหน้าก็แพงแต่ว่าตัดใจเพราะว่ายังอยากได้ความกิ๊กนะครับความใหม่มันก็เลยเอากระจังหน้าเบิกใหม่ใส่เลยนะครับนี่แหละคันนี้ผมเก็บ restore ไปทั้งคันเนี่ยแผ่นกันความร้อนทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับก็เก็บไว้ก็เลยไม่กล้าเอาไปลุยจริงๆเอามาลุยดีมากๆนะครับแต่ว่าก็ก็ไม่อยากจะเอาไปลุยจริงๆก็นี่ทำแล้วก็เก็บไว้ทรงก็จะประมาณนี้นะครับยกสี่นิ้วเอาไว้เป็นไอเดียเพื่อนๆที่อยากลุยอยากเก็บสะสมตระกูล Land Cruiser สักคันมันก็จะลงลึกไปมันจะเป็น แปดสิบ ตัว จี เอ็กซ์ อีกโอ้โหราคาก็ยิ่งแพงไปอีกถ้า แปดสิบ ดีเซล จี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นดีเซล สิบสอง วาล์วที่เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยแล้วก็จะเป็นตัวที่ไม่มีโป่งถ้าเป็น จี เอ็กซ์ นะครับอันนั้นลงลึกไปอีกรายละเอียดผมก็ไม่ค่อยแม่นแต่ถ้าใครมีเก็บให้ดีนะครับราคานี้แบบไปไกลมากนะครับเป็นรถสะสมที่ นักเลงรถออฟโรดสมควรจะมีติดบ้านอีกหนึ่งคันแต่ทุกวันนี้นะครับสภาพดีๆนะครับแบบนี้หาเริ่มยากมากแล้วนะครับใครมีรถสวยๆก็ลองเก็บไว้นะครับเพราะวันนี้มันมีก็เก่าไปตามกาลเวลาชนมาบ้างแล้วก็เจ้าของใช้แบบสมบุกสมบันมากสภาพสวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เริ่มมีน้อยลงไปทุกทีทุกทีนะครับเพราะต่อไปมันก็จะเป็น rare item จริงๆนะ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นอีก หนึ่งคันที่อยู่ในคอลเลกชันของผมนะครับก็เจ้า วี เอ็กซ์ แปดสิบ เครื่องดีเซลคันนี้ ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับฝากไว้นะครับฝากกดติดตามช่องเฮียหมูด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคันที่ผมยังไม่ได้มารีวิวนะครับในรถที่เก็บสะสมของผมเองนะครับเผื่อมีใครมีแบบนี้นะครับเอามาแบ่งปันกันชมบ้างนะครับ